อ้าวสวัสดีครับอยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดูงานเช้าวันที่2หน่อย ที่ลาดกระบังนะ ที่ลาดกระบังนะฮะ ไม่เช้าแล้วล่ะบ่ายแล้วล่ะ นี่ก็ทำคลิปดูตอนบ่าย ว่าได้อะไรมั่งที่ลาดกระบังนะ หลายคนถามว่าลาดกระบังตรงไหน มันเป็นถนนอะไรนะ
ตรงข้ามร้าน ICD อ่ะ
ตรงข้ามลาน ICD ตรงข้ามลาน ICD นะ ตรงข้ามลาน ICD ผมก็ไม่รู้อ่ะตรงไหนมันบอกพิกัดยากอ่ะ มันบอกพิกัดยากก็ที่ลาดกระบังแล้วกันวันนี้ก็ เข้าสู่วันที่2นะได้อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวพากลับกล้องดูเลย อ่ะ ดูงานคัสซีก็ รถเป็นคันนะรื้อออกเรียบร้อย ถ่างเรียบร้อยแล้ว นี่นะ
ได้แล้วเที่ยวนึง
ถ่างเรียบร้อยสองข้างจะถ่างเหมือนกัน สวัสดีครับ ไปวิ่งงานไหนมา อ๋อเหรอ ก็ถ่างหลายคนถามว่าฮีโน่3ใบปัดต้องถ่างไหม ฮีโน่3ใบปัดถ่างนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยคัสซี ของเดิมนะ ความกว้างนะ เดี๋ยววัดจากด้านหลังความกว้างนี่นะเดี๋ยวผมจะวัดจากฝั่งโน้นฝั่งนี้แล้วดูพร้อมกันนะ นี่นะ นี่นะ85นะ86 87ไม่เกินนี้นะเดี๋ยวเกี่ยวใหม่เกี่ยวใหม่ อันนี้ประมาณ87นะ เกี่ยวจากฝั่งโน้นมาถึงฝั่งนี้นะ เก็ตนะทุกคนเก็ตนะ87นะ87ก็เท่ากับพวกคัสซีสิงห์ไฮเทคเท่ากันหมดนะฮะเท่ากันหมด แล้วต้องถ่างให้ได้95 <coughs> ก็เริ่มถ่างจากรับหลังผมก็เพื่อทำคลิปไปให้ดูหลายคลิปแล้วนะ ถ่างในช่วงรับหลังผมถ่างได้สเปคเท่ากับซีรีส์700เลยซีรีส์700ถ่างช่วงไหนก็ถ่างช่วงนั้น ซีรีส์700คัสซีด้านหลังก็อยู่85นะคัสซีด้านหลังอะ ซีรีส์700แท้หมายถึงซีรีส์700แท้นะไม่เชื่อ FC ลองมีรถแท้ๆนะลองไปวัดดูได้เลย85ด้านหลังนี่นะข้างหน้าเขาจะกว้างอยู่95แล้วก็ถ่างเหมือนของผมเริ่มถ่างจากตรงรับหลังไป นะ เหมือนกัน ผมทำได้ตามสเปคอยู่แล้วนะไม่มั่วนะครับก็เช้าวันที่2วันนี้ ไม่เช้าแล้วช่วงนี้ช่วงบ่ายแล้วล่ะ ก็งานคัสซีถ่างเสร็จเรียบร้อยนะภายใน2วันรื้อของเก่าด้วยหัวเก่าก็อยู่นี่ อุปกรณ์เก่าอยู่นี่เครื่องเก่าอยู่นู่นนะฮะ แล้วหลายคนถามว่าขายมันยังขายไปหมดแล้วนะขายหมดแล้วเจ้าของขายไปหมดแล้วนะครับ ของเก่า มาดูตัวนี้อีก นี่หัวเจ้าซีรีส์700ก็รื้อออกจากชุดเรียบร้อยนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเตรียมรื้ออุปกรณ์ภายในช่วงบ่ายนี้นะ ดูบรรยากาศรอบตัวผมแดดจ้าๆเลยยังดียังมีโลงไอ้นี่นะผมไปยกโลงไอ้นี่มาค่อมรถไว้ไม่งั้นนะบอกเลย นะ กระเด้งแน่นอนบอกเลยกระเด้งแน่คนเนี่ยจะกระเด้งหงายท้องน้ำลายฟูมปากกัดลิ้นตัวเองชัก เพราะว่ามันเป็นลานลาดกระบังนี่มันเป็นอะไรที่ร้อนมากนะบอกเลยมันมีแต่ตู้สินค้า ควันรถอะไรนะถ้าร้อนร้อนนี่มันมีร้อนหลายอย่างนะ ร้อนหลายอย่างถ้าไปต่างจังหวัดนี่ถ้าไป ต่างจังหวัดต้นไม้จะเยอะมีเขามีอะไรถึงมันจะร้อนมันก็จะเย็นหน่อย มันจะไม่ร้อนมากนะฮะอันนี้ก็ หาอะไรมาคุมไว้อย่างงี้ เดี๋ยวจะไล่เจาะรูเจาะอะไรนะวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มรื้อไอ้แท่นเครื่องชุดนู้นมาก่อน <coughs> นะ นี่หัวนี่ก็รื้อออกนี่เครื่อง E3 ก็อยู่นี่แล้วของมากับหัวนะ รื้อไว้หมดแล้วภายใน2 วันนะเดินทางมาด้วยรื้อรถเก่าด้วย รื้อของใหม่ด้วยถ่างกระซีด้วยมันใช้เวลา2 วันเองนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มรื้ออุปกรณ์ภายใน อุปกรณ์ภายในคืออะไรอุปกรณ์ภายในก็มีแท่นเครื่องหน้าในเครื่องหลัง แป๊บคาร์ดสายไฟ จุดยึดต่างๆเนี่ยจุดยึดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดู detail เลยซีรีส์700นี่เห็นไหม มันจะมีมาหมดเนี่ยจุดยึดอะไรพวกนี้เห็นไหม ผมต้องเอาไปใส่ให้หมดให้เหมือนหมดทุกอย่างนะ ไปใส่ให้หมดทุกอย่างเลย มาดูฝั่งนี้ก็จะมีจุดยึดยึดสายเกียร์ยึดสายไฟยึดบังเครื่องล่างนี่นะ ผมต้องถอดไปทั้งหมดนะครับนี่เดี๋ยวเริ่มถอดกันแล้ว นะเครื่องก็วางอยู่นี่นะ2 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับแต่ก็ไม่โกหกอันนี้ทำจริง เล่นเองเจ็บเองนักเลงพออยู่แล้วไปไหนมาลูกพี่
ไปเทพารักษ์มา
เหรอ เป็นไงบ้างมีตำรวจเยอะไหม
ไม่มีอะพี่มันไม่ใหญ่ วันนี้เงียบ
<laughs> เหรอ
เงียบถึงเวลา
นี่ก็เต็มตัวเกียร์ก็จะใช้ไป7 เกียร์นะ7 เกียร์เดินหน้า7 เกียร์7 speed มี retarder ตัวนี้แล้วแต่คนชอบคนไม่ชอบก็ไม่ชอบคนชอบก็ชอบแต่มันช่วยอะไรไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์หรอกไอ้ retarder ผมบอกเลย มันอยู่ที่คนชอบ คนชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองอย่าไปคิดเยอะคิดเยอะ คิดเยอะมันก็คิดไปเท่านั้นนะ เครื่องก็อยู่นี่เป็น E13C ตัวนี้แรงม้า380แรงม้านะ ตัวนี้เป็นU4 มั้งน่าจะ U4 ตัวนี้กล่องบนนะ ตัวนี้กล่องบน E ยากลมก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้หมดน่าจะเป็น U5 หรือเปล่า ตัวนี้ U4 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 แต่เป็นเทอร์โบไฟฟ้านะ ก็ได้เหมือนกันได้หมดนะฮะ จบที่บอยเบาที่สุดเดี๋ยวจัดการให้ ก็เดี๋ยวดูกันต่อเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวทำคลิปให้ดูวันนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มรื้อนี่หัวเจ้าอะไรรื้อออกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มรื้อนะที่ลาดกระบัง ผ่านไปแล้ว2 วัน นับกันไปด้วยแล้วก็ ภายใน6 วันนี้ผมจะเสร็จจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง นะครับ งานก็จะ ค่อนข้างจะ ทำยากอุปสรรคมีแน่นอนนะแดด แรงมากเลยแดดแรงจริงนะ แดดกรุงเทพแดดในเมืองกับแดดต่างจังหวัดต่างกันนะผมบอกได้เลยนะ ต่างจังหวัดร้อนแต่มันมีอากาศเย็นแต่อันนี้มันร้อนกับร้อนแล้วก็ร้อนสามอย่างรวมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม